หนูอยากชวนผู้ชายไปลอยกระทงจะทำยังไงดี
ก็จริงๆชวนไปลักษณะเป็นเพื่อนๆก็ได้เนอะถ้าเกิดว่าแบบอยู่ที่โรงเรียนเดียวกันก็อาจจะไม่ได้ต้องแบบชวนไปแค่สองคนเออเพราะว่าเป็นการแบบเขาเรียกว่าลดความเสี่ยงที่อาจจะผิดหวังเพราะว่าเดี๋ยวอ่ะเขาอาจจะแบบเอ๊ะเราอาจจะลุกเกินไปหรือเปล่านึกออกไหมก็จะชวนเป็นกลุ่มเหมือนถ้าเกิดใครดูแบบบุพเพสันนิวาสเธอก็จะเห็นแบบขนาดพ่อฤทธิ์เขาจะชวนแม่พุดตานไปเขาแบบถ้าชวนเดี่ยวๆผู้หญิงก็ไม่ไปเห็นไหมพอหลายๆคนชวนเออก็ไปเพราะฉะนั้นจริงแบบ
<chuckles> ค่ะ อาเออจริงค่ะๆ
ไปเป็นเหมือนเพื่อนหลายๆคู่มีไปหลายๆคนโอกาสที่จะได้ไปด้วยกันก็อาจจะมากกว่าแล้วค่อยหาโอกาสแบบเหมือนคุยทำความรู้จักเพิ่มขึ้นตอนที่ได้ไปเที่ยวไปลอยกระทงด้วยกันระหว่างนั้นน่าจะน่ารักกว่าแล้วก็น่าจะมีโอกาสสำเร็จมากกว่าแบบชวนเดี่ยวๆค่ะเพราะว่าจริงๆชวนเดี่ยวๆมันก็เหมือนจีบแบบให้ดอกไม้ให้ช็อกโกแลตที่น้องๆชอบถามอะถ้าเราไม่กล้าที่จะเอ่ยปากถามอะมันก็จะเป็นความลับตลอดไปเธอนึกออก
อาจริงด้วย
เราก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วแบบเอ๊ะเขาคิดยังไงมันจะประสบความสำเร็จไหมเพราะฉะนั้นจริงๆก็อยู่ที่ตัวเราว่าถ้าสมมติเราเอ่ยปากถามแล้วว่าเราพร้อมไหมที่จะเพราะมันก็จะมีสอง
<laughs>
option ก็คือไปกับไม่ไป
อา ค่ะ
มันก็ต้องเผื่อใจไว้บ้างแต่ถ้าเราไม่ถามเลยเราก็ไม่มีวันรู้ว่าเอ๊ะตกลงถ้าชวนเราก็จะไปหรือไม่ไปแต่ว่าพี่แนะนำว่าถ้าไม่ได้มีโอกาสแบบคุ้นเคยทำความรู้จักกันมาก่อนหรือยังไม่แน่ใจชวนไปหลายๆคนเป็นลักษณะเป็นกลุ่มเพื่อนแบบสี่ห้าคนหกคนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยหาเวลาคุยระหว่างที่ได้ไปลอยกระทงด้วยกันก็น่าจะน่ารักดีนะแล้วก็เหมือนเป็นแบบชิมลางไว้ก่อนเอ๊ะถ้ามันดูเป็นเชิงบวกเดี๋ยวตอนวันปีใหม่วันวาเลนไทน์เราก็ค่อยยับยับอีกสักสองทีแล้ววาเลนไทน์ก็ค่อยซัดบอกว่าเออชอบเขาทีเดียวก็อาจจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าค่ะ
อืม <chuckles> ใช่
รักคืออะไร